วันนี้เรามาอยู่กับเทพตองนะครับ ตกปลา ตกปลาในค่ายกองกำกับ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้อยู่กับเทพตองกำลังนั่งชิงหลิวอยู่
เดี๋ยว
เอ้ยสปิว
เฮียปลาก็ไม่อ่อย อยู่ดีๆเขาก็บอกให้มาตกเลย จะกินปลาย่าง
นั่งสปิวอยู่ เดี๋ยว นี่ ไอ้สี่ห้าตัวนี้ใช้เวลากี่ชั่วโมงละ
สิบนาที
สิบนาที <laughs>
ตอนนี้
สมชื่อเทพตอง
ไม่เกิน
สิบนาที
ไม่
ทั้งหมดนี่คือสิบนาทีหรือว่าสิบนาทีแล้วที่มันไม่ได้อะไร
สิบนาทีแล้วที่นั่งอยู่ตรงนี้
สิบนาทีแล้วที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
น่ามาหมด